เอาเลฮะก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกมมวยปั้ม2022นั่นเองวันนี้ผมก็จะมาเล่นโคดี้โร s ประทะโรแมน r รย n ์นะฮะเป็นแมตท,ที่มีคนขอมานะฮะแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของโคดี้โร s นะโอเคเพื่อไม่มีการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับอ่าเดี๋ยวเราเลือกสังเวียนหน่อยครับเจอกันที่ Summer ร์สแลม2020 คนทีโรสเนี่ยรู้สึกว่าจะหายหน้าหายตาเป็นนานครับทางฝั่งของ WWE นะเขาไปปั้มให้กับ AE w นะฮะถ้าจำไม่ผิดนะฮะมาแล้วครับคนทีโรถเงีไงครับโอ้โหว่าเป็นกันได้แม่ตัวมาสักเท่เชียว หายหน้าหายตาหานะ้าหายตาเป็นนาครับกลับมาที่ดับเ WWE อีก e ครัง้งหนึ่งโคดีโรดเจเดี๋ยวผมให้ทุกคนได้ดูการเปิดตัวนะฮะ He's physically and mentally prepared for the task at hand in this big time match. The head Man, tribal chief protecting his Samoan family legacy on top of the food chain, a made inventor since day one. But now, the tribal chief is tougher than ever. And his opponent from Pensacola, Florida, weighing in at 265 pounds. The WWE Universe. Roman Reigns. While some people may question the change in Roman's attitude, you cannot deny he still works harder than anyone in WWE. Takes no opponent lightly, engages in psychological warfare even before the bell rings. And there is no question about it. Roman Reigns is one of the most dominant competitors in WWE history.

พาวเวอร์พาวเวอร์บอมไม่เชิงพาวเวอร์บอมเพราะว่ามีเขาขึ้นมาด้วยโอลดี้โรดขึ้นเชือกเส้นที่สามก็โดดอิงศอกสาบ้านบ้านศอกบินนั่นเองฮะจับโรแมนขึ้นมาโขกโรแมนกระตุกครับของโรแมนกำลังกันอยู่โรแมนเฮ้ยสามเดี่ยมไม่ทันตัวนี้ดีที คอดุยรดโรแมนกระทืบรัวหมัดเป็นเสีที่น่าขวังของคอดุยรดเฮ้ยโอ้ครับโอ้ไม่ทันตอนนี้โอ้โหโรแมนจับโอ้โหเอาลูกเดือยไปอัดกับที่เชือก อย่าไปที่ท่อนแขนกระทืบนิ้วกระทืบนิ้วกระทืบนิ้วโอ้โหฟาดอีกกับเปทีฮะโอ้โยแล้วผมไม่ได้แก้เลยอ่ะไม่มีผมขึ้นมาให้กดเลยโอ้ยโดนรัวๆครับช่วงนี้เน็กเบเกอร์ติดสตันเปตีดิงเราติดสตันฮะโดนอัดรัวๆเลยว่ะ เฮ้ยเราสวนได้ละแทงเขาเอาละเวียงไปอัดกระเทือนบักเคินกระโดดฟันศอกเด็งเชือกด็อกคิกมาขึนเชือก้วครับโอแมนโลแมนนอนอยู่คนีดโลดศอกบินจับโลแมนขึ้นมาขึ้นมานี่ขึ้นมานี่อย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอน เบีย่ยงไปอัดกระเทิรนมากขึ้นต่อยแยบไปที่ชายโครงของโรแมนแยบตบกระทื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 บโอเคเตะถ้านำร่องเรามาแล้วผู้ท่านี้อันตรายแนย่ไม่มีเลย ทิ้งอันนีอันตรายครับอย่าไปหาเล่นกันนะขอหักได้เลยอ้าวทำให้ตายเรามาครับทุกคนจะได้ไหมคอสโรดมาแล้วเตรียมดูให้ดีทุกคนถ้าเผื่อโดนแกมานี่โอ้โหนั่นไงเห็นไหมผมพูดมันาาขาดคำแล้วโดนทำให้ตายโรแมนโอ้ยเหี้ยกุหลับนัดหนึ่งยังโอ้นั่นไงเห็นไหมว่าแล้วมันแกได้ ได้ครับโปรทโลวิ่งมาปั๊มด้วยโคตรลน์จับโรแมนขึ้นมาเตะนี่ไงล่ะแล้วท้าไม่ตายเรามาอีกแล้วถุบไปที่หลังโอ้โหแล้วมันแก้อีกแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหโดนซูเพกว่ะเอ้ยเราแก้ได้ครับสามเด,ดิมทันสามเดิมทันเป็นไงล่ะนี่ไงล่ะอืซูเพกเพรกระทืบ วิ่งมาเอาเข่ากระแทกที่หน้าอ้าวแางนี้ครับทำให้ตายมาอีกรอบหนึ่งทุกคนเป็นกำลังใจให้โคดี่ลดเราด้วยมาอ็มอยากแก้ได้เลยขอร้องทำาไม่งั้นแหละจบหี hey, เลยนะเอาละครับคอสโรดโรแมนดิ้งนอนไปแล้วนอนไปแล้วจับกด <Mexico. S> 1ันทูไเฮีย อะไรวะเอากรรมการโดนเฮ้ยกรรมการหลับแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยยัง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 แกได้อยู่เฮ้ยแกได้เว้ยต่อยตบอะไรวะมันโดนทำให้ตายโคตรโลดไปเฮ้ยอีกแล้วทานี้อีกแล้วไม่ยอมโอ้ครับโอ้รัวโอ้รัว สามเดี่มจับยิงขึ้นมาปั๊มด้วยโคตรลายอืออือจกลูกกเดือกจกลูกกระเดือกจกลูกกระเดือกมาสิจกลูกกระเดือกครับกรรมาก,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 การบอกว่าไม่เอาไม่เอาเอย่าทำอย่างนี้มันผิดกติกาโหนี่รถขึ้นเชือกเส้นที่สามร้อยโอ้ยกระโดดมาอย่างนี้ก็เสียฟอร์มแย่เลยไม่ไงกระโดด ผีไปที่หน้าครับฝั่งของโคดี้โคดี้เป็นต่ออยู่ครับตอนนี้วิ่งมาต่อยเย็บลำตัวเย็บลำตัวอัปเปอร์คัดกระชือโรแมนจับขึ้นมาตบต่อยต่อย ตะครับอตอนนี้เราเรากำลังมาครับทุกคนถ้ามันอยากให้มันแก้ได้อะไรได้เลยเอ้ยโอ้ยอะไรล่ะตบกระทืบอือหือโดนสวนฮะโรแมนเบี่ยงเราแอบกระทืมมาขึ้น จับมาหัวครับพาะเชือไว้แล้วเตะไปที่ขาของโคดี้เจ็บเลยครับโคดี้เดินกระเพกเลยโคดี้เราโอ้ยโรแมนยกโคดี้ขึ้นโอ้หตามน้ำโคดี้เราเริ่มเจ็บแล้วกลับมาเจ็บแล้วหัวแดงแล้วฮะโคดี้กระทือไปที่นิ้วของโคดี้ครับโรแมน โอ้ยเลือดเย็นอะไรเช่นนี้เฮ้ยเอาละครับเราสวนได้หมุนกลับมาเตะใส่ท่านำล่องเลยนี่เลยพอแทบคิดและทุกคนครับคราวนี้แหละโรแมนะน่าจะแพ้เราแล้ว ฮุบไปดีหลังจับใส่คอสโ,โปรโเรียบร้อยนับไหมนับไหมครั้งนี้น่าจะหมดสภาพนักศึกษาไปแล้ว้ที่เรียบร้อยครับโคดีด้ลดโอ้โหชนะฮะฝั่งของโคดีด้ลด เป็นการเปิดตัวที่ดีครับกับการกลับมาครั้งนี้ของเขา <c oughs> โชว์ตัวหน่อยอโอเคครับเป็นไงกันบ้างครับคลิปนี้สนุกกันไหมฮะถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด s u b สไครป์เป็นกังใจกันด้วยนะครับก็เหมือนเดิมครับใครอยากให้เล่นคู่ไหนใครเจอใครลองคอมเมนต์มาฮนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าฮะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามาดูขอบคุณครับ